กองเรือราชสีห์ไม่ใช่แค่กองเรือแรกของกองทัพเรือ แต่เป็นกองเรือที่ถูกก่อตั้งในช่วงอาราคิส อากัส หรือกัส นั้นขึ้นดำรงตำแหน่งพลโทด้วยผลงานกวาดล้างโจรสลัด และนำสมบัติที่มีคุณค่าที่สุดอย่างหนึ่งกลับมา นั่นก็คือ กุญแจปริศนา ที่มีแค่คนยศสูงพลเอกขึ้นไปเท่านั้น ที่ล่วงรู้ถึงสิ่งนี้ แล้วสิ่งที่ทำให้กัสขึ้นเป็นจอมพล คืออะไร ใช่ นั่นก็คือการจับราชาโจรสลัดไฟอีกใน ในระหว่างทางกัสได้รวบรวมเหล่าพลทหารเรือฝีมือดี กัสขึ้นชื่อว่ากองเรือเขาต้องเป็นกองเรือที่มีแต่หนุ่มสาวไฟแรงที่พร้อมจะขย่ำเหยื่อบนเรือ จึงไม่มีผู้สูงอายุเท่ากับเขาเลย มือขวา เคลวองโนอาวิวีแอน
เฮ้อ ทำไมหัวหน้าให้คนขี้หลงอย่างผมมาขับเนี่ย
มือซ้าย เรเชล ซิลเวอร์สตอรี่
ปัญญาคือพลัง คำสั่งก็คือหน้าที่
ช่างซ่อมเรือซาโต
เมื่อไหร่ฉันจะได้กินเหล้ากันนะ
ต้นหนเรือ รอยแอมเบอร์ริช
โอ้ย หนาวก็หนาว มืดก็มืด จะมองเห็นอะไรเล่า โอ้โห อยากลงแล้ว
ทหารชั้นผู้น้อย รันมะทาเคโอกะ
ฮ่า ถึงบนเรือนี่จะมีเรื่องน่าปวดหัวไปบ้างแต่ก็ เอาเถอะ บ่นไปก็เท่านั้นล่ะ
หมอประจำเรือ อีวาริน ไครตัน
หวังว่าการออกเดินทางครั้งนี้จะไม่มีใครบาดเจ็บนะ
สายข่าว เบล
ได้ทำความสะอาดกันมั่งไหมครับเนี่ย ฝุ่นเยอะเกินไปแล้วนะครับ
ทหารชั้นผู้น้อย ไซร่า ทอนเฟล
ฮ่า คิดถึงเตียงนอนที่บ้านจัง
จอมพล อาราคิส อากัส น่าจะใกล้ถึงแล้ว เกาะคาคานัส เหล่าโจรสลัด เมื่อเรือของราชสีห์แล่นผ่านไป สายลมจะกระซิบชื่อของเรา คลื่นจะสั่นสะเทือนด้วยความยำเกรง และดวงตาทุกคู่บนพื้นน้ำจะจับจ้องด้วยความหวาดกลัวเพราะเราคือกองเรือราชสีห์